ตองวันนี้เบื่อเบื่อว่ะไปหาถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่กันปะ
ไปสิที่ไหนอะ
ก็นี่แหละโรงร้านหลังบ้านเราเนี่ย
โอเค
แต่เราว่าตรงนี้มันไม่สวยเลยอ่ะ
งั้นเราไปตรงนู้นกัน
ตองนั่นไงไปถ่ายตรงนั้นกันเถอะมันดูเป็นศิลปะดีนะ
ไปสิไปถ่ายให้
ตรงนี้ละกัน
วิวทางนั้นก็สวยดี ฟางดูพี่คนนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
เขาตัดไม้เขาจะเอาไปทำอะไรเขาจะเอาไปเผาหรือเปล่าแล้วว่าเราไปถามพี่เขาดีไหม พี่คะพี่คะพี่จะเอาไม้ไปเผาเหรอคะ
ไม่ค่ะ พี่จะเอาไม้ไปตกแต่งคาเฟ่ของพี่ พี่จะเอาไปทำอะไรคะ ตกแต่งคาเฟ่ค่ะ คะเดี๋ยวพี่พาไป
อยากดูค่ะ
นี่คือร้านของพี่นะคะ ส่วนใหญ่เป็นไม้ที่เขาตัดหรือไม่ใช้แล้วมาใช้ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมในร้านนะคะ
ค่ะ
ป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลก และมีความเชื่อมโยงกับดิน น้ำ อากาศ เป็นต้นทางของห่วงโซ่การผลิตอาหาร และความมั่นคงทางอาหาร ในสถานการณ์ที่ทั่วโลกเผชิญกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change การเพิ่มพื้นที่สีเขียว ด้วยการร่วมกันปลูกต้นไม้ คนละไม้คนละมือ เป็นอีกหนึ่งแนวทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน CPF ในฐานะผู้นำธุรกิจเกษตร อุตสาหกรรม และอาหารครบวงจร ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ ดำเนินกลยุทธ์ CPF 2030 Sustainability in Action ประกาศความมุ่งมั่นว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ และต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่าเป็นศูนย์ เรามีนโยบายการจัดซื้อวัตถุดิบจากแหล่งที่ยั่งยืน ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินรับรอง ตรวจสอบย้อนกลับได้ถึงแหล่งที่ปลูก เพื่อร่วมยุติปัญหาการบุกรุก และการตัดไม้ทำลายป่า ภายใต้ 3 เสาหลัก อาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน และดินน้ำป่าคงอยู่ ซึ่งเป็นกลยุทธ์สู่ความยั่งยืนของ CPF เราได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ทั้งกรมป่าไม้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สานต่อโครงการอนุรักษ์ ปกป้องและฟื้นฟูป่าต้นน้ำและป่าชายเลนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ และปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ ภายใต้โครงการ CPF รักนิเวศ ลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธง ในพื้นที่ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี จำนวน 6,971 ไร่ โครงการ CPF ปลูกปันป้อมป่าชายเลน อนุรักษ์ฟื้นฟูและปลูกป่าใหม่ระยะที่ 1 ปี 2557 ถึง 2561 ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ 5 จังหวัด ได้แก่ ระยอง ชุมพร สมุทรสาคร สงขลา และพังงา ช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนให้กับประเทศ 2,388 ไร่ ส่วนระยะที่ 2 ปี 2562 ถึง 2566 มีเป้าหมายอนุรักษ์ฟื้นฟูและปลูกป่าใหม่ในพื้นที่จังหวัดระยอง สมุทรสาคร และตราด รวม 14,000 ไร่ ทั้งสองโครงการนอกจากจะช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศ ตามยุทธศาสตร์ของชาติที่มีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ป่าไม้เป็น 40% แล้ว ยังสอดรับกับเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ เกิดผลเชิงบวกต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจในพื้นที่ โดยเฉพาะชุมชนมีความตระหนัก รู้คุณค่า รัก และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ วันที่ 14 มกราคมของทุกปี ตรงกับวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ CPF ยังคงมุ่งมั่น ร่วมอนุรักษ์ ฟื้นฟู และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทย เพื่อส่งต่อผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ให้แก่ลูกหลานต่อไป